โอ้ ตาเพชรมณีก็มา ช้างชื่ออะไรคะเชือกนี้ อันนี้เหรอคะคุณแม่น้ำฝนค่ะ น้ำฝนเอาไปถุงหนึ่งค่ะแม่ อันนี้ชื่อน้ำฝนแล้วก็มีกันกราวนะคะ อ๋อวันนี้ควานมากันเยอะเลยอ่ะ ควานเริ่มกลับมาเสร็จหน้าข้าวแล้ว ตาเพชรมณีรับเองค่ะเป็นคุณแม่มาเลยค่ะ แล้วก็เบาด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยขับรถแข่งกันแม่ เสียวเลย มาแล้วตาเพชรมณีเป็นยังไงบ้าง สบายดีบ่
สบายดีครับ
หายหน้าหายตามาเห็นมา
ออกพรรษาหายเลยเนาะ
ออกพรรษาหายเลย <laughs> จ้าแม่จ๋าค่ะพระคุณค่ะหนุด
ก็มาหาเดี๋ยวมา มันหลายเนาะ
ตาเพชรมณียายสาวน้อยตาสมบูรณ์นะคะมีแต่ควายสว
อะไร อะไรแล้วอันนั้น รถผู้น้ำ มาหาบ่เห็น
แม่ตาได้นะคะ แม่จ๋า เพิ่มเติมได้ค่ะคุณแม่โยนทีเดียว
ได้มาเลย อะไรเนาะ ยังไงยัง
โอ้ยเคยมาดอกกำลังมาเลยนี่
ไปว่ามันไป
สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ
โอ้พอทางออกกำลังกายโอ้มึงจะ จับนิ้วมันนั่นถูกว่ามันจะวิ่งจะไป
มันจำ คนละ นั่งบนหัวทุกคนได้ ผมเอาไปได้ว่าได้ เพื่อเอาสิเอา บอกว่า สงสารมันเรื่องมันบ่ได้ผมว่า
ลงมาเบิ่งเลยขึ้น
บ่ขึ้นดอกว่านบ่ขึ้น มันซื่อๆเนี่ยมันขึ้นเองมัน เป็นยังไงยังไงมันบ่ติดมันบ่เขาแล้วก็มานั่งใกล้เราแน่ มันเด็กก็แม่มันหนีไว้ มันบ่ได้มาก็ เกาะออกเกาะขามันออก ทับโม่ทับโม่
มันโง่ดอกเรายานทาง ยานทางเฮ็ดคือกันเนาะก็ยินได้
เฮ้ยมันยังทำคือเฮ็ดเนาะ
เออบ่มันโง่จับรถโง่ดอกเดี๋ยวนู้น
หามองตาย
เออหามองตายเลยถ้ามันนำทับตัวแม่งโอ้ย เออเวลาทับ ไอ้ของก็ได้ขึ้นคอมันขึ้นฟังขึ้นหัวอะไร
ของทุกมือทุกเยี่ยมขึ้น
เออมันเสื้อขึ้นได้ขึ้นคอเนาะ ได้ดู
แต่ว่ามันลงมาเบิ่ง
อืม
มันของที่มันขึ้นเอง มันยังมันแทงพวกเขาเราว่ามันหนีไปมันเมาเรามาจัดการมัน
มันนับไปแล้วเขาตามนี้
ตอนนี้เอาไปหมดหมดแล้ว
ขึ้นเรือนี่ต้อง เรือไปเรือนี่ก็มาเดียว
ก็ขอเขาเอาไปเต็มมือก้อนเมื่อวานเมื่อก้อนหนึ่งทำสร้างลงกินก็เอาไปเลย
อืม
คนเที่ยวเขาเอาไปอีกนะ
โอ้แล้วพอไฟนี้ไปเดินหนักเนี่ย
แล้วก็กู
มันเพื่อ
ก็จะมาบึ้งเนาะ
เนาะ
นั่งของนับเดินลงไปปั๊บก็มีเงินอยู่เขา
อืม
แม่ก็กินเอาได้มาเสียได้
อืม
ไปบ่บึ้งเลย
อะไรอะไร